หลังจากที่มีพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเนื่องในวันพืชมงคล พระโคเสี่ยงทายกินหญ้ากับเหล้า ทายว่าน้ำท่าจะอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆจะอุดมสมบูรณ์ดี การคมนาคมการเดินทางจะสะดวกดี การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น เศรษฐกิจจะรุ่งเรืองนะครับ ดังนั้นเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆ จึงได้ถือเอาฤกษ์มงคล ในโอกาสวันพืชมงคล เริ่มลงมือเพาะปลูกเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยในวันนี้เลยนะครับ เช่นที่ดอนปู่ตาจังหวัดกาฬสินธุ์ เกษตรกรได้มีการทำสัญลักษณ์ขึ้นมา เพื่อเป็นการขอขมาและให้เกิดสิริมงคล ส่วนที่จังหวัดอ่างทอง ชาวนาก็ได้เริ่มปรับพื้นที่นาและไถหว่าน ส่วนที่โคราชนะครับ อำเภอครบุรี ชาวบ้านก็ได้เริ่มปักกิ่งพันธุ์ เริ่มการทำไร่มันสำปะหลังในวันฤกษ์ดี วันพืชมงคลนี้แล้วเช่นกันด้วยครับ